คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะข้อความจากคนที่ไม่รู้จริงๆ ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงดีอะเป็นยังไงบ้าง You are mine เธอเป็นของฉัน ไม่ใช่ของใครนะจำเอาไว้ด้วย Your kiss is the sweetest thing that I now madly long for เขาบอกว่ารอยจุ๊บๆของคุณเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่หวานที่สุดที่เขาแบบอยากจะได้แทบจะบ้านะคะ I'll be back to love you again ฉันจะกลับมาเพื่อรักเธออีกครั้ง I'm sorry เออ ไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไง อาจจะเคยไม่น่ารักปะขอโทษ แต่ไม่รู้จะเข้ามายังไง If it's meant to be, it will be. Baby, just let it be. เขาบอกว่าที่รักถ้ามันจะใช่ มันก็จะใช่นะ ตอนนี้อาจจำเป็นต้องแบบว่าปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นก่อนนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยไม่เข้าใจกันมากๆแบบ ถ้าตอนนี้มันอาจจะมีแรงปะทะกัน ก็เลยบอกเฮ้ยปล่อยไปก่อนนะคะ Could you give me one more chance? เธอจะให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม Your smile is the most beautiful smile of my life เขาบอกว่ารอยยิ้มของเธอเป็นรอยยิ้มที่แสนหวานที่สุดในชีวิตของฉันนะคะ สวยที่สุดหวานที่สุด <laughs> Who are you with tonight? คืนนี้เธอจะอยู่กับใคร เออ อยู่กับใครจ๊ะ Our hearts, mind and soul are always connected. Wherever we both are, no one knows, just only us two knows. เขาบอกว่าใจนะคะ จิตวิญญาณของเราสองเนี่ยนะคะ ความคิดความรู้สึกต่างๆเนี่ยของเราสองเนี่ยเชื่อมกันเสมอเนาะไม่ว่าเราสองจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่บางทีมันไม่มีใครรู้แต่ว่า อาจจะมีคุณกับเขาอะที่รู้ อาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันยังอยู่ในนั้นน่ะนะคะเออแล้วก็ My beloved kiss is sweeter than strawberry cheesecake เขาบอกว่ารอยจุ๊บๆที่ฉันจะแสนรักรักเนี่ยนะ หวาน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 กว่าเพราะว่าแบบ strawberry cheesecake หรือแบบใครบางคนในที่อาจจะชอบทานเค้กด้วยก็ได้ เขาไม่อยากกินเค้กหรอกเขาอยากกินคุณ <laughs>